สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจุดจบสายเมาดื่มเหล้าหมดหันซดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อดับสลด7ศพอีก2คนยังโคม่าวันที่ 24 พฤศจิกายนมิลเลอร์รายงานเหตุการณ์สลดที่เป็นอุทาหรณ์ในประเทศรัสเซียเมื่อกลุ่มเพื่อนที่กำลังสังสรรค์ในหมู่บ้านทอมทอสาธารณรัฐซาคาหรือยาคูเตียทางตะวันออกไกลของรัสเซียดื่มแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อสำหรับทำความสะอาดมือซึ่งมีความเข้มข้นของเมทิลแอลกอฮอล์หรือเมทานอลสูงถึง 69% ภายหลังดื่มเครื่องดื่มมึนเมาที่ซื้อมาก่อนหน้านี้จนหมดเกลี้ยงและคิดว่าสารทำความสะอาดก็มีแอลกอฮอล์เหมือนกันจึงน่าจะดื่มได้ส่งผลให้งานเลี้ยงที่ควรจะสนุกสนานจบลงด้วยความสูญเสียอย่างไม่มีใครคาดคิดรายงานระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อค่ำวันพฤหัสบดีที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมาหลังจากกลุ่มชายหญิงรวมทั้งหมด 9 คนดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทำความสะอาดได้ไม่นานก็เกิดภาวะแอลกอฮอล์เป็นพิษหน่วยแพทย์ฉุกเฉินซึ่งได้รับแจ้งเหตุจึงรุดมายังบ้านที่จัดงานเลี้ยงแต่ไม่ทันการมีผู้เสียชีวิตแล้ว 3 รายเป็นชายอายุ 59 ปีหญิงอายุ 41 ปีและชายอีกรายอายุ 27 ปีขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่เร่งนำตัวผู้ป่วยอีก 6 คนที่เหลือขึ้นเฮลิคอปเตอร์ฉุกเฉินไปยังโรงพยาบาลในเมืองยาคุตแต่ต่อมาเมื่อวันศุกร์ที่ 20 พฤศจิกายนมีผู้เสียชีวิตอีก 3 รายเป็นชายทั้งหมดอายุระหว่าง 28-69 ปีและช่วงสุดสัปดาห์คนในกลุ่มเดียวกันนี้ก็เสียชีวิตเพิ่มอีก 1 รายแต่ยังไม่มีการเปิดเผยเพศรวมทั้งอายุส่วนอีก 2 คนยังพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลและมีอาการโคม่าแพทย์ต้องเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดด้านรอสโปเตรสนาซอร์หน่วยงานคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคและสวัสดิการมนุษย์ของรัสเซียเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งสอบสวนคดีดังกล่าวขณะที่สำนักงานอัยการภูมิภาคยืนยันว่าเหยื่อเผชิญกับภาวะแอลกอฮอล์เป็นพิษจากการดื่มแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อพร้อมเตือนประชาชนถึงอันตรายของการบริโภคแอลกอฮอล์ที่ผลิตมาเพื่อสำหรับใช้เฉพาะภายนอกขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ